สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว CBR สองร้อยห้าสิบ ไทยทุกคน ผมแอคนะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะบอกว่าไอ้เฮนี่อีกแล้วเหรอ
มาอีกแล้ว
<laughs> ตอนนี้วันนี้เรามา meeting กันของกลุ่มรามลาดพร้าวครับ เป็นวันศุกร์ ตอนแรกอากาศดีมากเลย ตกมาตั้งแต่ช่วงบ่ายๆแล้ว ผมก็บอกว่าเออสักสามสี่โมงแดดออกจริง พอตอนเย็นโอ้โห บรรยากาศดีสงสัยวันนี้เว็บมาสเตอร์แม่งมาด้วย <laughs> พายุเข้าไปดูบรรยากาศรอบๆ
ตกจริงครับบรรยากาศจริง
ตกจริงอะไรจริง
โอ้รถคันนี้สวยมากเลย
<laughs> อีกแล้ว
ยิ่งโดนฝนยิ่งสวย
เห็นเห็นกันจนเบื่อลูกตา
บรรยากาศจริงฮะ
ครับ
ฝนตกเลย
ก็มันก็เลยกลายเป็นการ meeting ย่อยในปั๊มน้ำมันไป
น้ำมันอะไรน้ำมัน
เอสโซปั๊มเอสโซ
เอสโซด้วย
อยู่บริเวณใกล้ๆกับแยกลำสาลี ถนนสุขาภิบาลสามรามคำแหงนั่นเอง
อ๋อนี่สมาชิกที่เหลืออยู่ฝั่งนู้นนู่น
ครับ สมาชิกเหลือก็ไปมินิมาร์ทกันหมดแล้ว แล้วเราก็บังเอิญเข้ามา แล้วก็มีรถสองร้อยสิบคันหนึ่งตอนแรกก็คิดว่าเพื่อนในกลุ่มไม่ใครมาไม่ได้บอกก็มาเจอพี่คนนี้เข้าครับขี่สองร้อยห้าสิบสีดำเป็น เอ บี เอส ให้พี่แนะนำตัวหน่อยดีกว่า สวัสดีทักทาย
ฟ้าร้องเลยฟ้าร้อง
<laughs> พอทักทายฟ้าร้องเลย
ฟ้าร้องเลย
เดี๋ยวจะเอาไปลงในเว็บพี่ เดี๋ยวจะเอาลงไปเอาลงในเว็บสองร้อย CBR
พี่ชื่ออะไรครับ แนะนำชื่อเล่นหน่อยก็ได้
อ้าวผมชื่อภูมิครับ
พี่ภูลนะครับ
ครับครับ
เอ่อพี่ภูลนี่ออกรถมาได้กี่เดือนแล้วครับ
สองเดือนครับ
สองเดือน ตอนนี้ก็วิ่งไปแล้วพันกว่าโล รู้สึกมีปัญหาอยู่นิดหน่อย เลขไมล์ total มันวิ่งแล้วตีกลับเป็นศูนย์
เข็มไม่มีปัญหา
เข็มไมล์เข็มไมล์มีปัญหาเนี่ยไหนถ่ายรูปให้เพื่อนดูสมาชิกหน่อยเผื่อใครเป็นบ้าง
โอ้โหน้ำ
ต้องต้องกดต้องกดกลับไปตรง total อ่ะ อันนี้มันทิปอยู่ป่ะ
ตอนนี้คือทิปพันแปด
อันนี้ทิปอยู่ ต้องกดไปที่ total ครับ เปลี่ยนตรงปุ่มเซต
ไหนเปลี่ยนหมวดนะครับ
ปุ๊บ
ตรงไหนตรงไหนก็ไม่รู้
total เป็นเท่าไหร่
อ่า
อ๋อ
ต้องต้องกดโหมดกดโหมด
แปด
เมื่อกี้กดเซตต้องกดโหมด
ห้าพันแปดสี่สิบหก
พันแปดนั่นคือทิปครับ
ทริป ใช่
total นี่พันพันกว่ากว่าใช่ไหม
กดอะไรกดหมวดใช่ไหม
กดโหมดครับกดโหมด
เสร็จปั๊บ
เปลี่ยนเป็น total
ไม่เห็นเปลี่ยนเลยอ่ะ
กดแน่นๆหน่อย
อ่า total พันหนึ่งครับ
อ่านั่นแหละครับ ถ้าเพื่อนๆใครมีปัญหาอย่างนี้อยู่ก็แนะนำให้เข้าศูนย์
เป็นไปได้ไงปกติแล้ว total คือทั้งหมดนะครับ
ใช่ total มัน ใช่มันต้องเยอะ
แล้วก็ ทิปอ่าแล้วก็ทิปก็คือแล้วแต่เราตั้ง แล้วแต่เราออกทิปนะครับ ตอนนี้คือ total เยอะกว่า เอ้ยทิปเยอะกว่า
ใช่
total อีก
ใช่ ก็เป็นเป็นการดีครับเป็นเนี่ยเรามีกลุ่มมีก้อนกันพี่เขาเข้ามา นึกว่าตอนแรกนึกว่าเพื่อนในกลุ่มมายังไงเอ๊ะไม่ใช่ก็
ถามว่าเกียร์ดังกัน
<laughs> ฝากถามเกียร์ดังเรื่องเรื่องปกติของพวกเรายังไงยังไงฝากเพื่อนๆต้อนรับพี่เขาด้วยสองร้อยห้าสิบเหมือนกันเจอกันที่ไหนก็ทักทายกันครับก็พี่ภูลก็ขอบคุณพี่ภูลด้วยครับวันนี้
ครับผม
มาแนะนำกันเดี๋ยวสักพักหนึ่งถ้าฝนซาเราอาจจะได้ไปโดนวินนิ่งกันหรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่รู้
อาจจะมีคลิปต่อไป
เดินเดินเดินทางไปไหนกันเนี่ย
ยัง อ๋อจะไปบ้านเพื่อนกันครับ ไอ้สัมภากรนี่เองมาไม่รอดรอไอ้คันดำตรงนู้นอยู่รอไอ้น้องในกลุ่มอยู่ ก็เลยเป็นทริป ในปั๊มน้ำมันกันไปก่อน โอเคเดี๋ยวยังไง ยังไม่มีวี่แววจะได้ไปไหนกัน โอเคครับยังไงเดี๋ยวเจอกันต่อครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเซตผมก่อน
เอาเลยเอาเลยสดสด
โอเคหนึ่งสองสาม
ลองดูดิเหมือน
ไปไปไป
เออวิธี วิธีกดก็เหมือนจอก็เหมือนเพลง
เอาแล้วเหรออ๋อสวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆชาว CBR ของเราทุกคน ตอนนี้หลังจากที่เราติดอยู่ที่ปั๊มมาเป็นเวลากว่าหนึ่งชั่วโมงเต็ม
ละ แล้วเราก็ลุยน้ำมาเรียบร้อย
เราก็ฝ่าฝนมาเพราะทนทนพิษบาดแผลไม่ไหว
อ่าฮะ
ก็ตอนนี้เราอยู่ในสถานที่ของบ้านเพื่อนของเราท่านโอ๊ตนั่นเอง หลายๆคนถามหาชิวหน้าของเขาที่เป็นที่เก่าขานกันตอนนี้คงรู้แล้วว่าซื้อที่ไหนผมไม่พูดเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นการโฆษณา ก็สมาชิกทุกคนอยู่ในบ้านครบแล้วตอนนี้แต่อยากจะบอกว่าตอนที่เข้ามาในหมู่บ้านนี้เป็นอะไรที่แม่งโคตรเหี้ย <laughs> ไม่ต้องเซ็นเซอร์เชี่ยมาก คือเราเป็นการอีกอย่างหนึ่งคือเป็นการทดสอบ CBR ของเราว่าเจ๋งจริงไหมครับตอนขี่เข้ามาทั้งเสียง
อ่ะเข้ากล้องหน่อย
ทั้งสภาวะ
เข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อย
ความความรู้สึกเหมือนนี่กูขี่เรือมาเหรอ แม่งจริงๆ คือหมู่บ้านแม่งคือไอเราก็เข้ามาแล้วทำไงได้วะ
มันฝนตกหนักมึง
แม่งแม่งครึ่งทางแล้วจะกลับก็ไหนๆมาแล้วก็มาอันนี้ชมหน้าเจ้าของบ้านครับคุณโอ๊ตครับ กลุ่มลำลาดกลุ่มลำลาดพร้าวเราคือ
ดีครับ
meeting หลักเราจะไปรวมกันที่สนามกีฬาแล้วก็ไปกินกันส่วน meeting ย่อยเราจะไปเยี่ยมชมถึงบ้านของสมาชิกแต่ละคนสุดยอดมาก
เอางั้นเลยเหรอ
แต่เฉพาะคนโสดเท่านั้น
เดี๋ยวคืนนี้มีมีมีปาร์ตี้ใช่ไหม
คืนนี้เดี๋ยว
มีเซ็กหมู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมเซ็กหมูเซ็กหมูนี่คือผู้ชายล้วน
ไม่รู้แล้วเว้ย
อันนี้คืออาหารที่เราเตรียมไว้ครับอาหารการกิน ข้าวกับเบียร์ คือมีแค่นี้จริง
กินกินกันยังไงว่าข้าวกับเบียร์
ๆมันบอกว่าให้ซื้อกับข้าวเตรียมมาแต่ฝนตกมันบอกมันจะหุงข้าวไว้มันก็หุงแต่ข้าว
แล้วก็มีเบียร์
แล้วก็มีเบียร์ชิมข้าวเบียร์อ่ะเรามาดูโซนนี้กันเหล่าสมาชิก
อ่ะแนะนำตัวสมาชิกแต่ละคนหน่อย
สมาชิกแต่ละคนที่อยู่อ่ะสมาชิกที่อยู่ตรงนี้ เริ่มจากใครดี ตอนนี้อันนี้คือกิจกรรมหลักของเราครับ ที่เราตั้งไว้หนึ่งหลีหญิงได้ทำไปแล้ว แต่สมาชิกบางคนอาจจะพลาดไป
อ่าฮะ
อยากจะบอกว่าสุโคยมาก กลุ่มนี้ insight ครับ จุดประสงค์หลักที่สองคือดวลวินนิ่งวันนี้ได้มาแล้วหลังจากรวมกลุ่มกันมาประมาณสองเดือน
อันนี้ก็เปลี่ยนตัวอย่างนี้เลยนะครับ
มาจริงครับ
แล้วถ้าจะเปลี่ยนตำแหน่งก็
จอไงโรงหนัง อันนี้คือพวกที่ พูดง่ายว่าบ้าเกมอ่ะ คือฝนตกน้ำท่วมเยี่ยอะไรแม่งก็มารวมถึง webmaster ของเรา
เดี๋ยว
อันนี้อันนี้คือคุณโม่ครับ
สวัสดีครับ
คุณโม่คุณโม่ที่คราวคราวก่อนมาเป็นเว็บร้อย
ตอนนี้อัปเกรดแล้ว
ตอนนี้อัปเกรดแล้วเป็นเป็น CBR สองร้อยห้าสิบ สีดำเรียบร้อยบางจอเขาถัดมาเป็นหนุ่มเบนครับ
สวัสดีครับ
หนุ่มรูปหล่อของเรา อันนี้หญิงเยอะแต่เมียดุระวังเอ้ยไม่มีเมียเขาพูดผิดเซนเซอร์เซนเซอร์อันนี้น้อง เบส เบสนี่ตะลุยมาเพราะรอมันเนี่ยถึงได้ติดฝนกันทุกคนเนี่ย
ไม่ผิดผมไม่ผิด
โอเค บรรยากาศได้มากเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราพักผ่อนดวลวินนิ่งกันแล้วก็กินข้าวกับเบียร์
โอเค
ครับผม
ก็เยอะนะ
โอ้โหตอนแน็กมากันนี่สุดๆอ่ะแม่งเหมือนนั่งเรือ
เอามาอยู่เหมือนกันเนี่ย
เอาขาหย่อนไม่ได้
มาตาแก้ตัว ให้แก้ตัว
เอ้ามันมีอยู่ในกล่องนี้ด้วย
มามามากลับมา นี่อะไรวิดีโอครับเนี่ย
ตอนแรกไม่มีใครรู้ไม่มีใครเปิด
วิดีโอ จะแพ้หรือชนะครับพี่กันครับ
ก็เมื่อกี้แพ้ไปแล้วครับเดี๋ยวขอนี่ก็แพ้มานี่ก็แพ้มา
นี่มาเลย
คนแพ้เจอคนแพ้
แล้วพี่โม่ล่ะครับ
เฮ้ยชัวร์อยู่แล้วครับ นะ
ชนะหรือแพ้ครับชัวร์เนี่ยครับ
ชนะอยู่แล้วครับ
แพ้ไปแล้วนี่ครับตะกี้
เฮ้ย
มา
คนแพ้เจอคนแพ้ก็ ไม่ไม่ไม่เป็นไรศักดิ์ศรีเท่ากัน
ไม่มีได้ไม่มีได้ไม่มีเสีย
สวัสดีครับพบกับช่วงที่สามของเรากลุ่มรามลาดพร้าวตอนนี้เป็นการดวลกันระหว่าง webmaster พี่กัน กับพี่โม่
ผิดผิดผิด
ออกออกแล้วออกแล้ว
คนตัวนี้ ระหว่าง webmaster พี่กันกับพี่โม่ซึ่งเป็นผู้แพ้กับผู้แพ้มาเจอกัน
โอ้โหแม่งเซ็งเลย
เขาเรียกว่า Match of the Match
Match of the match ครับ
บรรยายเซ็งเลย
แล้วก็เดี๋ยวอ้อมเสามาด้านนี้ ตอนนี้สมาชิกของเรามาอีกท่านหนึ่งแล้วเอามันเดินอ้อมมาไม่ใช่บัง
เฮ้ยบังโอ้โหคนไทย
นี่ครับแนะนำตัวครับพี่พี่นุกครับ
ครับผม
ครับหรือว่าเสี่ยนุกของกลุ่มเรา
ขี่ ขี่เรือมาเมื่อกี้
ขี่เรือมา CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ สีแดงประจำกลุ่มเรา
ขี่เรือลำเท่าไหร่ครับแปดหมื่นกว่า
เก้าหมื่น เลย
แสนหนึ่งพันครับ
รวมรวมทะเบียนแล้วแสนหนึ่ง
ใจเย็น
ครับผมตอนนี้พวกเราก็
ใจเย็น อย่ารีบไปไหน
กำลัง
ตอนนี้พวกเรากำลังลำบากกันทุกคนเลยครับ
ลองลองลอง
ลองดูลองดู
ชีวิตลำบากกัน
เอกเอก
โอ้
อินไซต์กันเต็มที่ครับ
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเราจะมาเปิด เราเราจะมาเปิดอีกทีหนึ่งช่วงที่สองคนนี้ใครชนะ
เสียงโหยหวน ใจเย็นใจเย็น
อ่ะ ปิดปิด
เล่นเล่นกันได้เต็มที่มากก็ยังไงถ้าเพื่อนๆกลุ่มไหนอยากจะมาดวลกับพวกเราครับพวกเราในสนามไม่เก่งครับวิ่งกันไม่ไหวดูพุงแต่ละคนแต่ถ้าอยากดวลวินนิ่งเชิญครับบ้านโอ๊ตครับมาได้เลยครับ
เฮ้ย โอ้
โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ โอเคครับนี่ก็เป็นช่วงเวลาของ
หมดเลย
ครึ่งหลังกำลังจะหมดเวลาแล้ว
ประจานหน่อยประจานหน่อยใครทีมอะไรบอกด้วย
ทดทดอีกสองนาทีตอนนี้พี่โม่เล่นบาร์เซโลนานำอยู่ที่หนึ่ง
เออบอกด้วยบอกด้วยเดี๋ยวอายเขา
แล้วก็ พี่พี่กันเป็นแมนยูแมนเสียแมนยูกูเลย
แมนยู
โดนหนึ่งศูนย์คือคู่นี้ถ้าใครแพ้จะขอบอกเลยว่าตอนนี้จะอยู่อันดับสุดท้ายหรือเรียกว่าที่
ไปครับ
เป็นคู่ผู้แพ้ของผู้แพ้
โหล
เฮ้ยเปล่าเยอะ
ดังนั้นผู้แพ้และยังแพ้ผู้แพ้
เขาเรียกว่าที่โหล
เขาก็เรียกว่า
เรากำลังจัดอันดับกันอยู่อะ
สุดโคตรผู้แพ้
วันนี้เป็น King of the King เดี๋ยวถ้าใครได้ผู้ชนะแล้วกลุ่มอื่นอยากจะมาดวลก็เชิญได้บ้านโอ๊ต
เฮ้ย อ้าวจบเกม
จบ
เขาบอกว่า
กูชนะแล้วเว้ย
เขาบอกว่าบอลดีชนะกันไม่เกินลูกเลย
อ๋อ ก็ไม่เกิน
พี่โมครับขอความรู้สึกหน่อยครับ
ชนะแล้ว
ชนะชนะชนะพี่การยากไหมครับ
ง่ายครับหมูหมูครับ
ชนะแล้วนี่คุยใหญ่
หมูหมู
พี่การว่าไงครับ
จอยไม่ดี พี่หมูหมู
อ่ะปิดปิด
เอาละเอาละ
ก็โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเป็นคู่ชิงที่หนึ่งระหว่างผมกับเบส
เฮ้ยอะไรวะหนึ่ง
ระหว่างใครเป็นคิงกับควีนเนี่ย
ผมก็ชนะนะผมก็มีแต้มนะเว้ย
คุณแม่ผมเบส
ตายแล้วตายมันเดียว
ระหว่างคือใครเป็นคิงใครเป็นควีนเนี่ย
ใช่ครับผมเฮ้ยไม่ใช่ โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน
ครับ
ตอนนี้กำลังเล่นเกมเอ่อ
ตอนนี้เหลืออยู่สองคนแล้วนะครับ คือ webmaster กับ กับหัวหน้ากลุ่มนะครับ
แม่งหนีกลับบ้านหมดแล้ว
มันติดเกมมันติดเกมมาเวลแคปคอมสามกันอยู่
ผมไม่ได้ติดครับเพราะว่า webmaster ไม่ยอมกลับบ้าน อยู่
Webmaster ติดใจครับ
อยู่คนเดียวไม่ยอมกลับบ้านครับ
เพราะมันอลังการจัดครับ
ก็เลยต้องมาต้องเลยต้องมาอยู่เป็นเพื่อน อย่างจำเป็น
แม่
เอ้ารังแกแม้กระทั่งเด็กผู้หญิง
บรรยายบรรยายเกมหน่อยครับหัวหน้ากลุ่มครับ
มันเป็นอะไรที่แบบมันมากครับแต่ตอนนี้ไม่รู้เรื่องอะไรแล้ว
Webmaster จะพูดอะไรหน่อยไหมครับ
โอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไง
ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ
เจอท่าเข้าไปก็อึ้งแล้ว
สงสัยท่ามันมากเลย
งั้นเราก็ปิดแค่นี้นะ แม
ปิดแค่นี้ดีกว่าครับ
่